หาผลบวกของจำนวนนับที่หาร สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงตัว มีค่าเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นการหาผลบวกของจำนวนนับนะฮะ ต้องหาตัวเลขที่ไปหารไอ้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เออ ว่ามีเท่าไหร่บ้างแล้วก็บวกกัน โอ้โห งานงอกเลยครับอันนี้นะฮะ เอ่อ วิธีการนะครับก็คือเราจะแยกตัวประกอบก่อนนะฮะ เราจะแยกตัวประกอบของ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก่อน โดยวิธีการหารสั้นธรรมดานะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เริ่มครับ ตัวนี้ลงท้ายที่ศูนย์แสดงว่าเราน่าจะเอา ห้า หารลงตัวนะฮะ ห้านะ ห้าอะไรที่ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าอะไร ห้า หนึ่ง เป็นห้า จบละ ได้ ห้าร้อยสิบ อันนี้ลงท้ายศูนย์ ห้าหารได้อีก ห้าอะไร ห้า หนึ่ง เป็นห้า อันนี้หารไม่ได้ลงลงศูนย์มา หารไม่ได้เอาใส่ศูนย์มานะครับ ห้าอะไรอีก อ่า อันนี้เป็นสิบแล้วนะ ห้า สอง เป็นสิบ อ่า ตอนนี้เอาเลขสองแล้วกันนะ ลงท้ายสอง เอาสองหารสอง ห้า เป็นสิบ นะฮะ แล้วก็สอง หนึ่ง เป็นสอง เป็นห้าสิบเอ็ด จากนั้น อันนี้ลงท้ายด้วยหนึ่ง น่าจะเอาสามได้ไหม ลองดูครับ สามอะไร สาม หนึ่ง เป็นสาม เศษสอง เป็นยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด เป็นเลขจำนวนเฉพาะละ หารต่อไม่ได้ละ ดังนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้ดังต่อไปนี้คือ เลขสอง หนึ่งตัว สองกำลังหนึ่ง เลขสาม หนึ่งตัว สามกำลังหนึ่ง เลขห้า สองตัว ห้ากำลังสอง สิบเจ็ด หนึ่งตัว โอเคนะครับ เอ่อ มันมีสอง step นะฮะ step แรกก็คือเรื่องของการหาตัวประกอบนี่ได้ตัวประกอบมาแล้วนะฮะ อยากรู้ว่าตัวประกอบเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าต้องการหาจำนวนตัวประกอบนะครับ อ่า ถ้าต้องการหาจำนวนตัวประกอบนะ ให้เราเอาเลขชี้กำลังเนี่ยนะ เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกหนึ่งซะ แล้วคูณกันนะ ก็เช่นเอาหนึ่งบวกหนึ่ง เอาหนึ่งบวกหนึ่ง เอาสองบวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือเอาหนึ่งบวกหนึ่งมา นี่ นี่คือจำนวนตัวประกอบทั้งหมดนะฮะที่เป็นไปได้นะฮะ มีเลข อันนี้สองคูณสองคูณสามคูณสองนะครับ สอง สอง เป็นสี่ สี่ สามสิบสอง สอง สอง ยี่สิบสี่ มียี่สิบสี่ตัว โอ้ ต้องเอายี่สิบสี่ตัวมาบวกกัน จะทำยังไงดีล่ะ อืม ก็คงต้องนั่งไล่เอานะครับ นะ ถ้าใครไม่มีวิธีลัดนะครับ เราก็ต้องนั่งไล่ว่า เฮ้ย ตัวประกอบเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่ง เอาหนึ่งหารได้ไหม เอาสองหารได้ไหม เอาห้าหารได้ไหม นะ สี่ ยี่สิบสี่ตัวนะครับ แต่นะครับ วันนี้เรามีวิธีลัดนะครับ การหาจำนวนผลบวกไปเลยนะ ผลบวกของ ของจำนวนนับ นี่ที่หารเลขใดเลขหนึ่งลงตัวนะครับนะฮะ ที่หาร สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงตัวทำไง นะวิธีการก็คือ ให้เรานะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะ ให้เอาชุดนี้มา ฐานคือฐานสอง เริ่มต้นจากฐานสองกำลังศูนย์นะมาบวกกับสองกำลังหนึ่ง โอเคนะแล้วมาคูณกับตัวนี้เลขฐานสามใช่ไหม เริ่มต้นจากสามกำลังศูนย์คูณกับสามกำลังหนึ่ง ไปถึงตัวสุดท้ายคือตัวสามกำลังหนึ่งนะครับ อันนี้บวกกันนะ คูณกับอ่าห้าอันนี้ห้ากำลังอะไรครับห้ากำลังสองใช่ไหมก็เริ่มต้นจากห้ากำลังศูนย์ บวกห้ากำลังหนึ่ง บวกห้ากำลังสอง คูณกับอันนี้สิบเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดอะไรครับกำลังศูนย์บวกสิบเจ็ดกำลังหนึ่งแบบนี้ถ้าเป็นกำลังสามก็กำลังศูนย์หนึ่งสองบวกกันถึงกำลังสามอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคูณกันนะครับ โอเคตามนี้ครับ โอ้สองกำลังศูนย์ได้หนึ่งอยู่แล้วนะฮะหนึ่งบวกกับสองอันนี้ตอบสาม อันนี้ได้สามกำลังศูนย์ได้หนึ่งบวกอีกสามตอบสี่ อันนี้ห้ากำลังศูนย์ได้หนึ่งบวกกับห้า ห้ากำลังสองก็ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าสามสิบสามเอ็ด นะฮะสุดท้ายอันนี้ก็ได้หนึ่งนะสิบเจ็ดกำลังศูนย์ได้หนึ่งบวกกับสิบเจ็ดก็เป็นสิบแปด นะฮะโอเค อันนี้คูณนี้ก่อนนะได้สามสี่สิบสองแล้วมาคูณกับสิบแปดนะกันง่ายๆสิบแปดคูณกับสิบสองนะครับก็จะได้ประมาณสองร้อยสิบหก แล้วคูณกับสามสิบเอ็ดคำตอบนะครับคือ หกพันหกร้อยเก้าสิบหก นั่นเองโอเค